ผลประจำเรือฮาเบตเชื่อเพียงลําพังย้อนกลับไปเมื่อครั้งการป้องกันประเทศทางทะเลของไทยเป็นแค่ตั้งรับไม่เพียงพอต่อไปสําหรับภัยที่คืบคลานมาจากวิกฤตการณ์รัตนโกสินทร์ศก112มีส่วนทําให้พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงส่งพระองค์เจ้าอาพากรเกียรติวงศ์พระราชโอรสให้ไปศึกษาการทหารเรืออย่างประเทศอังกฤษและเมื่อทรงสำเร็จการศึกษาทรงกลับมาพัฒนากองทัพเรือด้วยทรงปรับปรุงโรงเรียนนายเรือขึ้นใหม่ให้มีความเป็นสากลปรากฏผลการเปลี่ยนแปลงเป็นที่ประจักษ์อันถือได้ว่ามีรากของต้นไม้ใหญ่ ของการทหารเรือที่ยังลงวันที่20พฤศจิกายนรัตนโกสินทร์ศก125เราจุฬาลงกรณ์ปอรอได้มาเปิดโรงเรียนนี้มีความปลื้มใจซึ่งไดเห็นการทหารเรือมีรากอย่างลงแล้วจะเป็นที่มั่นสื่อไปในภายหน้า เ,าาเหล่าทหารเรือจึงได้ถือเอาวันที่20พฤศจิกายนเป็นวันกองทัพเรือสื่อมาจวบจนปัจจุบันกิจการทหารเรือพัฒนาอย่างต่อเนื่องจากพื้นฐานอันทรงคุณค่ากองทัพเรือคงดำรงมัน่น ในการพิทักษ์รักษาสถาบันสืบมาชาติศาสนาและพระมหากษัตริย์ เรือกระเชียงล่อล้อมคนไปกับสายน้ำและคลื่นลมความพร้อมเพรียงความอดทนความเสียสละและจิตใจที่เป็นหนึ่งเดียวล้วนคือพื้นฐานสัมผัญของความศรัทธาและความสามคัคคีสู่เป้าหมายที่เราทหารเรือยึดมัน่น เรือลบหนึ่งลำมีกำลังพลทำหน้าที่แตกต่างกันผู้บังคับการเรือที่ต้องผ่านบททดสอบจนมั่นใจอาจถูกกำหนดไว้ว่าคือหัวใจสำคัญแต่ความหลากหลายของหน้าที่คือหนึ่งเดียวกันที่เป็นพลังพาเรือในราชนาวีนี้ออกทำหน้าที่ ออกเรือ,อ,อ,เ,อเดินหน้าสู้ทะเลไกลต่างคนต่างหน้าที่กับเคลื่อนเรือในราชนาวีของเรากำลังทางเรือคือกำลังรบของกองทัพเรือ ความหลากหลายในทุกมิติของกำลังทางเรือคือกำลังที่จะเป็นหลักประกันแห่งความมั่นคงและป้องกันผลประโยชน์ของชาติทางทะเลหัวใจของความสำเร็จคือทีม มีผู้ได้รับบาดเจิบจำนวนหนึ่งนายจีนิคาที่พิกัทซีเนจ็ดซิวจิวนักบุนลายใต้น้ำจูโจคือกำลังรบพิเศษทางเรือที่เรียกพวกเขาว่าเดวิซิบปฏิบัติการด้วยหัวใจเดียวกันเพื่อภารกิจที่พวกเขาได้รับมอบหมาย อร์มเดอะซีเมื่อมีภัยพิบัติภัยพิบัติในทะเลและฝั่งกับการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนด้วยกำลังพลและยุทธโภปกรคือการปฏิบัติการที่อาจต้องอาศัยความพร้อมจากทะเลซึ่งหลายส่วนของกองทัพเรือมีการประสานสอดคล้องเป็นพลังสำคัญนำความช่วยเหลือสู่ฝั่ง พายุฝนพามวลน้ำมาอีกคราแม่น้ำรับน้ำเต็มตลอดทั้งลำน้ำกำลังจะเกิดภาวะน้ำท่วมขังชุดปฏิบัติการเฉพาะกิจเรือผลักดันน้ำกองทัพเรือนำเรือออกผลักดันน้ำพลังและความพร้อมเพียงนี้ ช่วยเร่งนามวลน,น้ำออกสู่ทะเลและในยามที่ภัยคุกคามจากเชื้อไวรัสโควิด -19 ที่ส่งผลกระทบไปทั่วโลกและกำลังเริ่มต้นกระทบคนไทยทหารเรือคือทีมงานที่ได้รับมอบหมายให้เข้าเผชิญกับภัยคุกคามนี้การดำเนินการสเตตพควอนที แห่งแรกของไทยด้วยการนำทุกหน่วยงานของกองทัพเรือที่เกี่ยวข้องมารับมือด้วยความเป็นทีมที่ลงตัวอย่างมีพลังจนสามารถรับมือได้อย่างสำเร็จลุล่วงสติสปิริตสามัคคีคือจิตวิญญาณงานช่างภารกิจ ซ่อมสร้างเรือของทหารเรือที่พึ่งพาตนเองสะท้อนภาพความพร้อมในการหลอมรวมวิญญาณช่างที่พร้อมรับมือกับการดูแลเรือทุกหลักในราชนาวี คงราชนาวีโบกสะบัดต,ตลอดลำน้ำรับมือภัยคุกคามที่มาถึงกระบวนการค้ายาเสพติดนะครับแต่ลำเบียงนะครับยาเสพติดรถใหญ่นะครับตัดข้ามลำน้ำนะครับมายังบ้านท่าดอกแก้วตรงจุดนี้นะครับตลอดลำแม่น้ำโขงที่ทอดยาวจากเหนือสุดลงมาชุดปฏิบัติการและเรือปฏิบัติการในลำน้ำจาก โดยเรือรักษาความสงบเรียบร้อยตามลำแม่น้ำโของออกปฏิบัติการด้วยหัวใจที่ล้อมเป็นหนึ่งเดียวกันรับมือกับใครทุกขามทุกรูปแบบอย่างไม่ยออ่อท้อ ข้ามปัจจุบันพรากินเรียบร้อยขอยาดถอนตัวบริเวณพิกัดเอ็กโคหนึ่งเปลียนข้ามและป่าข้ามที่เอ็กโคหนึ่งสัญญาณถอนตัวฟันสีขาวเปลี่ยนข้ามสัญญาณถอนตัวฟันสีขาวสันติสุขที่ปลายด้ามขวาน คือความปรารถนาเดียวกันที่เหล่าราชนาวีจากหน่วยเฉพาะกิจนาวิกโยธถิ่นภาคใต้กองทัพเรือทรงต่อให้พี่น้องประชาชนเดี๋ยวมันจะมีพวกถุงยางที่ส่งต่างว่าเดี๋ยวได้ประสานกันมาเสริมว่าพวกนั้นเหมือนเป็นขันและกกาลังใจให้ให,ให้ให้สำชาวบ้านอะเลยน้อยนักเรียนทีน่เรียนด,ด,ยดีแต่ค่ะคุณนันท์ทัพในันนี้ผมก็พบว่าเป็นการศึกษาให้ตามโรงเรียนกันค ไม่ว่าเวลาจะผ่านไปอีกนานสักเท่าใดหัวใจทุกดวงที่ร่วมทำหน้าที่นี้ยังคงตั้งมัน่นด้วยจิตใจที่มั่นคงที่จะสร้างสันติสุขให้สำเร็จเ,เรือยากที่จะหาเบตยัเพียงลำพัง เชื่อเรือทูกฮาเบดอย่างสุดกำลังด้วยผลประจําเรือหลายนายอย่างพร้อมเพียงกันคุณค่าและความหมายคือคำตอบที่พวกเขาได้รับฐานเรือมีความเป็นเอกลักษณ์เฉพาะอยู่หลายประการนะครับเนื่องจากเราต้องทำงานอยู่ในทะเลหรือเกี่ยวเนื่องกับทะเลซึ่งการทำงานนั้น อาจจะไม่คุ้นตากับพี่น้องประชาชนมากนักอย่างไรก็ตามเอกลักษณ์ของฐานเรือที่เป็นสิ่งสําคัญก็คืองานของเรานั้นจะต้องมีการทํางานกันเป็นทีมกองทัพเรือก็ยังมีความจําเป็นในด้านช่วยการาที่มีความสําคัญอยู่เพื่อเป็นหลักประกันความมั่นคงของประเทศทางทะเลด้วยปัจจัยและข้อจํากัดต่างๆที่เกิดขึ้นที่ผ่านมาทางกองทัพเรือได้จะหนักดีถึงความจําเป็นด้านอื่นๆของประเทศ ซึ่งกองทัพเรือก็จะทําหน้าที่ภายใต้ข้อจํากัดนั้นอย่างเต็มกําลังความสามารถด้วยพลังสามคัคคีพลังราชนาวีที่ส่งมอบคุณค่าให้กับพี่น้องประชาชนตลอดไปทหารเรือไทยได้รับการเปรียบเทียบว่าเป็นเช่นดอกประดู่ที่งดงามบานและโรยพร้อมกันแต่ยังมีความเป็นจริงอีกคือปรัชญาที่แฝงอยู่ว่า การเป็นดอกประดูกนั้นลำพังเพียงดอกเดียวไม่สามารถแสดงถึงความงดงามและแข็งแกร่งได้มากพอความงดงามและแข็งแกร่งของดอกประดูกนั้นจะต้องเป็นดอกประดูกที่อยู่รวมกันเป็นชอ่อหรือทั้งต้นนั่นเองเรื่องราวของเหล่าทหารเรือที่ได้บอกเล่ามาทั้งหมดนี้ล้วนมาจากพลังสามัคคี พลังราชนาวีเพื่อเป็นกองทัพเรือที่ประชาชนเชื่อมั่นและภาคภูมิใจส่งมอบคุณค่าไปยังพี่น้องประชาชนและประเทศชาติอันเป็นที่รักของพวกเราคนไทยทุกคนตลอดไป